สวัสดีครับ พบกับผมซ่องเด็กบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวท่อ Akrapovic ของเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ งานนี้เป็นงานของไทยนะครับ ท่อ Akrapovic นะ เปลี่ยนมาแล้วนะ แล้ววิ่งดีขึ้นไหม วิ่งดีกว่าท่อเดิมไหมนะ เดี๋ยวผมมีคำตอบให้ครับคลิปนี้ นี่ครับเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเก่านะ ไม่ใช่ปีใหม่ โอเค มาพูดเข้าเรื่องกันเลยนะครับ กับเจ้าท่อ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Akrapovic เนี้ยที่ผมเคยใช้มา กับท่อเก่านะ ท่อเดิมอะติดกับรถมานะครับ ว่ามันวิ่งต่างกันแค่ไหนนะ เอาท่อเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ท่อเดิมนะ ที่ตอนยังไม่เปลี่ยนนะ รู้สึกว่าจะวิ่งดีกว่ากว่าไอ้พวก Akrapovic นะ เพราะว่าวิ่งดีกว่ายังไง หนึ่ง torque มันได้นะ ต้นกลางนะ ปลายก็ไหลดีนะ ท่อเดิมนะ แต่ข้อเสียมันคือว่าเครื่องยนต์เราอะร้อนเร็วนะ ไป ตีนพันกันครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะ ร้อน ร้อนไวนะ ทำให้เครื่องร้อนไวเดินทางไกลอย่างเงี้ย ประมาณห้าสิบโลอย่างเงี้ย เครื่องก็จะฮีทเร็วปกตินะ ก็ธรรมดานะครับ ท่อเดิมมันอั้น แต่แรงอั้นของมันอะ คำว่าคำว่าอั้นอะ มันทำให้ torque มาดีขึ้น ต้นดี กลางดี
Okay.
แล้วก็ปลายดีนะ ปลายนี้ไหลเลยแหละ แต่พอผมมาเปลี่ยนเป็นท่อ Akrapovic ปุ๊บ ฟูทั้งเช่น เอ้ย ขอท้ายด้วยนะครับ <laughs> ผ่านกันเดียว โอ้ย แหมไงหัวหยากเยอะ ฟูทั้งเชียนเลยครับพี่น้อง ขาไฟค่อยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ฟู ฟูทั้งเส้นนะ อ่า พอเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บ ต้นมาไวขึ้น กลางก็มาไวขึ้น แต่ที่เสียไปนั้นก็คือรอบปลายครับ ปลายนี่คืออั้นเลยครับ ไม่ไหล สุดเท่าไหร่ก็สุดเท่านั้นเลยครับ อ่า นี่คือข้อเสียของมัน แต่พูดถึงข้อเสียก็ต้องมีข้อดีครับ ข้อดีของมันก็คือ ทำให้เครื่องไม่ร้อนไว ขี่ไกลได้เรื่อยๆนะ แต่ก็แอบลั่นนิดนึง หนวกหูมาก แสบหูมากเลยครับ แล้ว คราวนี้เราทำยังไงล่ะให้ปลายมันไหลดีขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าท่อมันโล่งเกินโล่งเกินก็ไม่ดีสำหรับรถนะครับ อ่ะโล่งเกินยังไงมาดูปลายท่อ นี่ครับโบเลยครับ กว้างประมาณสองเซนได้นะ เนี่ยข้างบนอ่ะ ขึ้นลง เนี่ยโคตรใหญ่เลยครับ ปกติปลายท่อเขาแค่รูนิดเดียว โอเค โอเคครับเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะ ผมจะไม่เบิ้ลรอบตัดนะเพราะน้ำมันเหลือน้อย <laughs> ตอนนี้ผมใช้จุกลดเสียงอยู่นะครับยังไม่ได้ถอดถ้าถอดจะลั่นมากเลยนะครับ มาฟังรอบเดินเบาก่อน ประมาณนี้รอบเดินเบา รอบเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ ของเราเบิ้ลไปแล้ว เสียงลั่นๆนะครับ
Wow. Okay.
ก็ประมาณนี้นะครับ ใครคิดอยากจะเปลี่ยนก็ คลิปนี้ก็น่าจะตัดสินใจกันได้นะครับ เปลี่ยนก็ได้หล่อด้วย แต่ว่าฟูมาทั้งเส้นเลยนะ ถ้าไม่มีอั้นปลายหรือว่าเราจะทด ทดอากาศลงนะไม่ให้มันออกเยอะออก ให้ออกพอดีพอดีนะปลายก็จะไหลแต่ถ้าเราแบบว่า ปล่อยโล่งเลยนะปลายหายแน่นอนครับ รับประกัน ยังไงก็หายครับปลาย รอบต้นรอบกลางจะมาไวขึ้น แต่เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟังเสียงท่อ เจ้า อาคาบูอิก เป็นยังไงบ้างก็ช่วยติดตามผมด้วยแล้วก็กดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผม ก็ขอบคุณครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ขอสวัสดี
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, get.
ครับ